สวัสดีครับผมนี่ก็เป็นนักกีฬาว่ายน้ำของทีมชาติไทยนะครับผม กำลังเดิน ลงมานะครับ ไทยอยู่ในลู่วิ่งที่3ที่4นะครับ ฟิลิปปินส์ลู่วิ่งที่2ลู่ว่ายน้ำที่2นะครับ ไทย3 4
Event 108, 15-meter butterfly women heat 2. Lane 2 from Philippines.
ฟิลิปปินส์
Lane 3 from Thailand.
กล่องสั้นเลย
Lane 4 from Thailand. Lane 5 from Indonesia. And lane 6 from Malaysia.
อินโดขึ้นแล้วครับอินโด กับมาเลเซียนะครับสูสีกับไทยนะครับ
ไทย ไทย 1-2ไทย
ไทย
1-2 ไทย 1-2 ไทย 1-2 อินโดฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์
อินโด ไทยฟิลิปปินส์ อินโด
ไทยที่หนึ่ง
ไทย 1-2
ไทยเข้าที่หนึ่งนะ
ฟิลิปปินส์ 3อินโด 4 มาเล 5